พา
5 บาท
สวัสดีครับ มาพบกับผมนายตั้งใจจากเพจไททันกันพลานะครับผมกับรายการกันพลา 5 บาทอีกเช่นเคยนะครับผมจากคลิปที่แล้วนะครับผมที่เราเอาพุตตี้อุดลงไปในช่องว่างของ SD Gundam เป็นที่เรียบร้อย อุดแล้วก็ใช้กระดาษทรายขัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังจากนี้เนี่ยมันจะเข้าสู่ขั้นตอนการตรวจเช็คงานว่างานที่เรา อุดแล้วก็ขัดเนี่ยมันเรียบร้อยแล้วหรือยังด้วยการพ่นรองพื้น ทีนี้เนี่ยมันจะเข้าสู่ขั้นตอนการทำสีนะครับ ในคลิปเนี่ยผมจะพูดถึงประเภทของสีว่ามันมีสีแบบไหนบ้าง สีแต่ละประเภทเนี่ยมัน มีคุณสมบัติยังไง คุณควรจะเลือกสียังไงให้เหมาะกับงานของคุณนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยสำหรับสีที่เราเอามาทำโมเดลกันเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่3ประเภทนะครับผม ก็คือสีสูตรน้ำ สีสูตรน้ำมัน หรือว่าสีสูตร enamel แล้วก็สีสูตรแลกเกอร์นะครับผมมี3สูตรนี้ สีสูตรน้ำ ถ้าเป็นของทามิยะ จะเป็นแบบนี้ จะเป็นขวดกลมๆแบบนี้นะครับผม สีสูตรน้ำมัน ถ้าเป็นของทามิยะมันจะเป็น ทามิยะขวดเหลี่ยมๆแบบนี้ แล้วก็สีสูตรแลกเกอร์ของทามิยะไม่มีนะครับผม มันจะเป็นของกันเซ่หรือของมิสเตอร์ฮอบบี้ก็จะเป็นขวดกลมๆแบบนี้ นะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีสีแบบอื่นอีก อย่างเช่นสียี่ห้อซากุระอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นสีอะคริลิกสูตรน้ำ ถามว่าใช้ทำโมเดลได้ไหมก็ใช้ทำได้เหมือนกัน สีอะคริลิกที่ขายตามร้าน เครื่องเขียนทั่วไปเนี่ยก็เป็นสีสูตรน้ำ สามารถใช้ทำโมเดลได้เหมือนกัน แต่ว่าเนื้อสีอาจจะ หยาบอาจจะละเอียดต่างกันเล็กน้อยก็แล้วแต่คุณพิจารณาใช้แล้วกันนะครับผม ทีนี้เนี่ยสี3สูตรเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรนะครับ สี3สูตรเนี่ยมันจะเรียงกันตามความแข็งแรงของเนื้อสีนะครับ สีสูตรน้ำจะมีความแข็งแรงของเนื้อสีน้อยที่สุด เรียงต่อไปก็คือสีสูตรน้ำมัน และสีสูตรแลกเกอร์จะมีความแข็งแรงของเนื้อสีมากที่สุด สีสูตรแลกเกอร์เนี่ยมีความแข็งแรงของเนื้อสีมากขนาดที่คุณสามารถเอากระดาษทรายมาขัด เพื่อเพิ่มความเงางามของเนื้อสีได้เลยทีเดียวนะครับ ทีนี้เนี่ย อ้าวแล้วเราจะใช้สีสูตรน้ำทำไม เราก็ใช้สีสูตรแลกเกอร์ไปเลยสิ ในเมื่อมันมีความแข็งแรง ในเมื่อมันมีข้อดีแบบนี้ ทีนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียของสีแต่ละสูตรนะครับผม สีสูตรน้ำเนี่ยมันจะเป็นสีสูตรที่มีความแห้งเร็ว คุณจะสามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วเลย ทิ้งเอาไว้ แต่ละชั้นเนี่ย คุณทาไปชั้นแรกเนี่ย ทิ้งเอาไว้ 10-15 นาที มันก็แห้งละ ในขณะที่สีสูตรน้ำมัน คุณอาจจะต้องทิ้งเอาไว้ถึง 1 วันกว่ามันจะแห้งนะครับผม สีสูตรแลกเกอร์ คุณก็อาจจะต้องทิ้งเอาไว้เป็นวันกว่ามันจะแห้ง สนิทดีนะครับผม โอเค ทีนี้ก็คือพอมาพูดถึงเรื่องความแห้งเร็วแห้งช้าเนี่ย มันก็จะมา เกี่ยวข้องกับ ผลลัพธ์ที่ได้ เมื่อสีสูตรน้ำมันแห้งเร็วเนี่ยมันจะมี ทำให้เกิด texture ของการทาขึ้นมานะครับสีเนี่ยพอเราทาไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีรอยพู่กัน รอยพู่กันเนี่ยจะค่อยๆยุบตัวลง ตามเวลา นะครับผมยิ่งสีแห้งช้าเท่าไหร่เนี่ยมันยิ่งมีช่วงเวลาในการยุบตัวมากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสีสูตรน้ำที่มันแห้งเร็วเนี่ยมันจะทำให้เกิดการทิ้ง รอยของแปรงพู่กันเนี่ย มากขึ้น ในขณะที่สีสูตรน้ำมันที่แห้งช้าเนี่ย มันก็จะมีเวลาให้สียุบตัวมากขึ้นถ้าคุณต้องการงานแบบ ดิบๆถ้าคุณต้องการงานที่มันดูสมจริงดูด้านๆเนี่ยสีสูตรน้ำจะให้ความสมจริงได้มากกว่าส่วนสีสูตรน้ำมันเนี่ยถ้าเกิดคุณทำโมเดลประเภทพวกวิ้งวิ้งอยากจะได้ รถมอเตอร์ไซค์สวยๆรถยนต์สวยๆสีสูตรน้ำมันจะทำให้ งานของคุณเนี่ยดูเรียบร้อยขึ้น นะครับผมทีนี้เนี่ยมาดูเรื่องความเป็นพิษสีสูตรน้ำใช้น้ำในการทำละลายเพราะฉะนั้นสีสูตรน้ำแทบไม่มีความเป็นพิษเลยคุณสามารถใช้สีสูตรน้ำเนี่ยในการทำงานในห้องนอนได้เลย เพราะว่าสีมันแทบจะไม่เหม็นเลยไม่มีกลิ่นแล้วก็ไม่เป็นพิษนะครับผม ส่วนสีสูตรน้ำมันเนี่ยมันจะมีความเป็นพิษค่อนข้างสูงนะครับไม่ควรที่จะเอามาใช้ทาในห้องนอน นะเพราะว่ามันเหม็นมากแล้วมันก็ มีพิษมากด้วยคุณควรจะใช้ในห้องที่โปร่งเช่นเดียวกันกับสีสูตรแลกเกอร์ที่เป็นตัวทำละลายที่มีความรุนแรงมากที่สุดมันก็เป็นพิษมากที่สุดเหมือนกัน นะครับผมทีนี้เนี่ย พูดถึงตัวทำละลายกันนิดนึงตัวทำละลายแลกเกอร์ที่มีความรุนแรงมากที่สุดเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวทำละลายชนิดนี้เนี่ยมันสามารถทำละลายสี สูตรอื่นๆได้ทุกสูตรเลยอย่างเช่นคุณทาสีสูตรน้ำลงไปในตัวโมเดล1ชั้น หลังจากนั้นคุณเอาสีสูตรแลกเกอร์มาทาทับอีก1ชั้น มันจะทำให้เนื้อสีที่คุณทาในชั้นแรกโดยสีสูตรน้ำเนี่ยมันละลาย เพราะว่ามันทนต่อความแรงของการกัดกร่อนของ ตัว ทำละลายของสีสูตรแลกเกอร์ไม่ไหว เพราะฉะนั้นพิจารณาดีๆครับผมในทางกลับกันสีสูตรน้ำหรือว่าตัวทำละลายสูตรน้ำก็คือน้ำเนี่ย มันไม่สามารถทำละลายสีสูตรอื่นได้เลย นั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณทาสีสูตรแลกเกอร์ลงไปเป็นชั้นที่1แล้วสีชั้นที่2คุณใช้สีสูตรน้ำทาตาม สีสูตรแลกเกอร์ก็จะไม่มีปัญหาก็จะไม่หลุดร่อนก็จะไม่ละลายออกมาเพราะว่าน้ำไม่สามารถทำละลายสีสูตรแลกเกอร์ได้นั่นเองสีสูตรน้ำมันก็เหมือนกันครับผมมีความรุนแรงอยู่ในช่วงตรงกลาง น้ำมันเนี่ยสามารถทำละลายสีสูตรน้ำได้แต่ก็ไม่สามารถทำละลายสีสูตรแลกเกอร์ได้ ลองเลือกใช้ดูให้ถูกนะครับผมถ้าเกิดคุณอยากจะลองใช้สีหลายสูตรในการทำโมเดล1ตัวมาพูดถึงสีสูตรน้ำมันกันอีกนิดนึงก็คือตัวทำละลายของสีสูตรน้ำมันเนี่ย ที่หลายคนเรียกว่าสีสูตร enamel เนี่ย ตัวทำละลายชนิดนี้เนี่ยมันจะมีคุณสมบัติในการแทรกตัวเข้าไปในเนื้อของพลาสติก มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกิดคุณใช้สีสูตรน้ำมันทาจนชุ่มมากเกินไปเนี่ย ตัวทำละลายของสีสูตรน้ำมันเนี่ย มันจะซึมเข้าไปในเนื้อของพลาสติกทำให้พลาสติกมีความเปราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในจุดที่อาจจะมีการบีบกดอย่างเช่นในจุดที่เป็นเดือยในจุดของเป็นที่เป็นตัวประกบที่มีความแน่นเนี่ยถ้าเกิดคุณใช้สีน้ำมันในจุดนั้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะทำให้งาน เนื้อพลาสติกของคุณเนี่ยแตกได้ นะครับผมยังไง ลองพิจารณาเลือกใช้กันให้ถูกก็แล้วกัน เดสไซส์กันดั้มตัวนี้ สีที่ผมจะใช้ทำกันดั้มตัวนี้ มีอะไรบ้าง เริ่มจาก รองพื้นด้วยสี รองพื้นสูตรแลกเกอร์นะครับผมพอรองพื้นเสร็จแล้ว ทำ เช็คดูแล้วว่าชิ้นงานมันเรียบร้อยดีแล้วเนี่ยเราก็จะมาลงสีด้วยสี สูตรน้ำ ของทามิยานะครับผมสีสูตรน้ำของทามิยาเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องซื้อมาสต็อกไว้เยอะนะ คุณซื้อมาแค่หุ่นที่คุณจะใช้อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยผมจะใช้อยู่แค่ไม่กี่ขวด ก็คือ สีดำ สีดำนี่ยังไงก็ต้องซื้ออยู่แล้วเนาะเพราะว่ามันเป็นสีหลัก นะครับผม สีขาว นะครับผมสีดำผสมกับสีขาวมันก็จะกลายเป็นสีเทา สีดำผสมกับสีขาวมันก็จะกลายเป็นสีเทาซึ่งเป็นสีหลักของกันดั้มตัวนี้เราจะใช้สีเทาอยู่ประมาณ3ระดับ นะครับสำหรับกันดั้มตัวนี้ แล้วก็ สีอะไรอีกสีเขียว แล้วก็สีเหลือง สีนี้4ขวด ที่เราจะเอามาใช้ทาตัวนี้แน่นอนครับสี4ขวดนี้ซื้อมาแล้วทากันดั้มตัวเดียวไม่หมดแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะมีสีเอาไว้ทำกันดั้มตัวอื่นๆด้วยซึ่งสีหลักที่ผมซื้อมาเนี่ย สามารถทำกันดั้มได้แทบทุกตัวเลยเพราะว่า มันเป็นสีหลัก นะครับผมคุณอาจจะต้องซื้อสีแดงมา คุณอาจจะต้องซื้อสีน้ำเงินมามันก็จะครบละแม่สีคุณสามารถใช้สีเหล่านี้ผสมกันเพื่อให้ได้สีที่คุณต้องการได้ นะครับผมเมื่อผมทำสีเสร็จเรียบร้อย นะมันจะมีจุดที่เราจะต้องทำก็คือเราจะต้องเดินเส้นเดินเส้นคืออะไรตามตัวกันดั้มเนี่ยมันจะมีร่องอยู่ มันจะมีร่องมีลาย ตามตัวอยู่นะครับผมถ้าเราไม่เดินเส้นเนี่ย ก็คือมันก็จะไม่เห็นรายละเอียดเหล่านั้นผมจะใช้กันดั้ม marker ในการเดินเส้น นะครับผมที่ผมไปใช้สีสูตร enamel เพราะว่ามันสีสูตร enamel มันละลายสีสูตรน้ำได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทาสีสูตรน้ำลงไปแล้วเราใช้สีสูตรน้ำมันในการเดินเส้นเนี่ยมันจะพังเอานะครับ และ เมื่อทำสีเสร็จเรียบร้อยผมก็จะปิดงานด้วย top coat ก็คือ clear ก็คือสีมันเป็นสีใสนะครับผม top coat เนี่ยจะเป็นสีใสๆ จะมีให้เลือกว่าจะเอาเป็นแบบเงาก็คือแบบ gloss นะครับ หรือว่าจะเป็น semi gloss ก็คือกึ่งเงากึ่งด้าน หรือว่าจะเป็นแบบ flat flat ก็คือด้าน อีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำให้ซื้อก็คือ masking tape ของ Tamiya นะครับผมตัวนี้ใช้เพื่ออะไรใช้เพื่อถ้าเกิดมันมีจุดไหนที่มันจะต้องมีการแบ่งสีชัดเจน แล้วคุณไม่แน่ใจว่า มือคุณจะนิ่งพอ หรือว่าคุณต้องการให้ได้เส้นที่คมเนี่ย ตัวเนี้ยจะช่วยคุณได้มากๆเลย ในการบัง ในจุดที่คุณไม่ต้องการให้สีไปโดนนะครับ สีของตัว masking tape ของ Tamiya เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือกันสีซึมได้ดีกว่า นะครับแทนคุณเมื่อก่อนผมเคยใช้พวกกระดาษกาว ซึ่งมันดูคล้ายๆกันแต่มันใช้ด้วยกันไม่ได้นะครับ คุณใช้ masking tape ของ Tamiya แปะในจุดที่ สำคัญในจุดที่เล็กๆนะครับ ในจุดที่ใหญ่ๆ คุณค่อยใช้กระดาษกาวในการปิดอีกทีหนึ่งนะครับผม นี่คือสีทั้งหมด อุปกรณ์ทั้งหมด สีทั้งหมด อ๋อลืมไป คุณต้องมีพู่กันนะครับผม พู่กันเนี่ยก็ ผมใช้อยู่ 3 อัน แบบนี้ นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้คุณไปดู ขอให้มันเป็นพู่กันหัวเป็นแบนแบบนี้ เห็นไหม นี่ครับผม หัวพู่กันมันจะแบน ตัวนี้ใช้ทาเป็นพื้น เวลาคุณทาเป็นพื้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณใช้พู่กันหัวเรียวเนี่ย มันจะเป็นรอยพู่กันง่าย แต่ถ้าคุณใช้พู่กันหัวแบนมันก็จะ เป็นรอยน้อยกว่านะครับผม พอมันแห้งมันก็จะแทบไม่เห็นรอย แล้วก็พู่กันเบอร์0แบบนี้ มันจะเล็กๆ ใช้ในการเก็บรายละเอียดในจุดที่เล็กๆนะครับผม โอเค อุปกรณ์ทั้งหมดในการทำสีของกันดั้มตัวนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับผม หลายคนถามว่าโอ้จะต้องลงทุนซื้อสี รวมๆแล้วเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า 200-300 บาท ผมจะบอกว่าสี 200-300 บาทเซตนี้เนี่ยคุณสามารถเอาไปใช้กับกันดั้มตัวอื่นๆได้ โอ้อีกเยอะเลย มันไม่หมดง่ายๆแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่กำลังคิดว่าเฮ้ยซื้อกันดั้มมาเนี่ยไม่กล้าทำสีไม่กล้าทาสี ผมแนะนำให้คุณนะครับผมไปเอากันดั้มในตู้ของคุณลองเอามาทำสีดูนะครับผมมันสนุกจริงๆ แล้วก็ มันได้อะไรมากกว่าที่คุณจะเอากันดั้มมาแกะกล่องแล้วก็ต่อแล้วก็เก็บ พบกันในคลิปต่อไปกับรายการกันพลา 5 บาทกับ SD Gundam Death Side Gundam มาดูกันว่าคลิปต่อไปหลังจากพ่นรองพื้นแล้วมันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไง อย่าลืมติดตามรับชมกันครับ วันนี้สวัสดีครับ